แล้วก็ธุดงค์ปีใหม่นี้อย่าลืมนะจ๊ะหัวหน้าชั้นคนบอกทุกวันใช่ไหมจ๊ะ เราไปอยู่ธุดงค์กัน ให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลย เพราะเราเป็นผู้สถาปนา ว่า ก่อนที่เราจะส่งความสุข สคสนั่นแหละส่งสคสไป เราต้องสร้างความสุข ภายในของเราก่อน จากการมาอยู่ธุดงค์ปีใหม่ ตั้งสคสสร้างความสุขก่อนจะส่งความสุข เออถ้าเราไม่มีความสุขแล้วเราเอาความสุขไปให้เข้าให้เขาได้อย่างไร มันก็เขียนไปก็อย่างนั้นแหละมันก็จะไป จะมีอานุภาพอะไรแหละใช่ไหมจ๊ะ คำอวยพรนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ จะมีฤทธิ์ตามเมื่อใจใสๆ ถ้าดื่มเหล้าไปแล้วก็อวยพรอ้าววันนี้คู่บ่าวสาว มาแต่งงานถึงไปอวยพรกันกันนะ อืม นี่เพิ่งไหมครับ <laughs> ครั้งแรกของการแต่งงาน ก็คงจะมีข้อผิดพลาดเลย <laughs> นี่ ครั้งต่อไปก็จะให้ดีกว่านี้ เอาไม่รู้ว่าก็ อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอาเมาเนี่ย ขอให้คู่บ่าวสาวอยู่ดีกินอร่อย มีหัวปีท้ายปีแล้วก็ไม่รู้เขาไอ้นี้ก็เรียกว่าพรอสูร เออ <laughs> ไอ้นี่มันสคส สร้างความแซ่บ ในใจ <laughs> แล้วส่งความแซ่บอวยพรคู่บ่าวสาวเงี้ย ไม่ได้นะ มันต้องสคส เออแต่ปีใหม่เรามา ดื่มเหล้าอย่างนี้แล้วว่า Happy New Year ทั้งปีนี้มีความสุข มันจะเป็นไปได้ไงอันนี้มันพรอสูร พรยักษ์ นี่เมาเมางั้นแหละ ดื่มน้ำเมาอย่างเงี้ย แล้วไปอวยพรปีใหม่อย่างเงี้ยอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าสคส แปลถูกนะ เออส่งความแซ่บ <laughs> ถ้าส่งความสุขถึงสคส ก็ต้องมาสร้างความสุขก่อน ปีใหม่อย่าลืมมาอยู่ธุดงค์ปีใหม่นะจ๊ะ